สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ เนื่องจากทางเกม ROV มีสกินเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นสกินของ Nakroth นั่นเองนะครับ เป็นสกินระดับ limited ครับผม ซึ่งสกินนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำเนาะ Swimsuit Party นั่นเองนะครับ สำหรับสกินนี้นะครับลดราคาอย่างเยอะเลยนะครับ จาก เจ็ดร้อยสิบ คูปองเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับ ลดเพียง ห้า วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับสำหรับใครที่เป็นเมน Nakroth ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับสกินนี้นะครับผม และมีกล่องด้วยนะครับ กล่องเอามาลุ้นสกินนะครับ กล่องละ สาม คูปองเท่านั้นนะครับ มีโอกาสได้รับสกิน Nakroth เหมือนกัน ถ้าใครที่เป็นสายวัดดวงอยากแบบเปิดสุ่มก็ลองมาสุ่มดูนะครับผม แต่สำหรับใครที่แบบเออไม่มีดวงในการสุ่มก็ซื้อได้เลยนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เท่านั้น แต่สำหรับผมแล้วนั้น ผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม กล่องนี้นะครับ สาม คูปอง โอกาสที่เราจะได้รับสกินอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ชิ้นส่วนฮีโร่และชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพชรอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูสัก ยี่สิบ กล่องแล้วกันเนาะ ยี่สิบ กล่องก็จะอยู่ที่ หกสิบ คูปองนะครับผม มาครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกผมจะเปิด ห้า กล่องเลยแล้วกันเนาะ จะได้ลุ้นกันแบบ ทีเดียว ห้า กล่องแรกครับ สกินออกไหม ไม่ออกครับผม มา ห้า กล่องที่สอง สกินไม่ออกอีกแล้วครับ ครั้งต่อไป ห้า กล่องที่สาม ก็จะเป็น สิบห้า กล่องแล้วเนาะ อ้าว สกินออกเลยครับผม สิบห้า กล่องเท่านั้นนะครับ สกินออกเลย สิบห้า กล่องก็ตกอยู่ที่ สี่สิบห้า คูปองครับผม ผมได้สกิน Nakroth เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่อยากลุ้นดวงก็มาลองเปิดดูแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าเนาะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามสำหรับช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆทุกกิจกรรมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ